เห็นไหม ข้างนอกฝนตกจะไปไหน มองสิ มองนี้เห็นไหมฝนตกอ่ะ ฝนปอยขนาดนี้จะไปเที่ยวไหนคะ ฮะ พาคาปูมานั่งดูฝนนะคะ นางอยากออกไปข้างนอก ตอนนี้ฟ้ามืดครึ้มมาก ฝนตกไปไม่ได้ ดูหน้าคนดื้อ หน้าคนขี้ดื้อเนี่ย จะออกไปยังไงเนี่ยฮะ ไหนบอกแม่สิจะออกไปยังไง จะออกไปยังไง ไม่ได้ ฝนตกอยู่จะไปยังไง ฮะ ก็ฝนตกอยู่จะไปทำไม อะไรติดหูเนี่ย ไปไม่ได้ลูก เห็นไหมอากาศเย็นเจี๊ยบเลย ไม่หนาวได้ไงล่ะ หนูจะไปขี้เหรอ ได้ยินฟ้าร้องไหม กลัวไหม กลัวไหมฟ้าร้องอ่ะ กลัวไหม ฮะ กลัวฟ้าร้องเปล่า กลัวไหม ไหนตอบแม่ดิ กลัวเปล่า กลัวไหมล่ะ ไม่ ทำไมอ่ะ <laughs> จะไปไหน ฝนมันตกไม่ให้ไป ฝนตกไม่ให้ไป ไปไม่ได้ ไปไม่ได้ เข้าใจไหมว่าไปไม่ได้อ่ะ ฝนตกอ่ะ รู้เรื่องไหมเนี่ย ฮะ รู้เรื่องเหรอ รู้เรื่องแล้วจะไปทำไมอ่ะ ฮะ ดูหางนาง รู้เรื่องแล้วหนูจะไปทำไม ทำไม บนบนจัง คาปูขี้บน คาปูขี้บน ใครขี้บน หนูใช่ไหม หนูขี้บ่นใช่ไหมลูก มีไฝอยู่ที่ปากก็เลยขี้บ่นใช่ไหม พูด ขี้บ่นไหม คาปูขี้บ่น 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 โอ้ ใครขี้บ่นลูก ใครขี้บ่น ฝนมันตก เออ ฝนมันตก หนาวไหม หนาวไหมลูก ไหนบอกสิหนาวไหม ฝนตกหนาวไหมคะ หนาวไหมคะ ได้ยินเสียงฟ้าร้องไหมเนี่ย กลัวไหม กลัวไหมล่ะ เออ ถ้ากลัวเข้าห้องเนาะ ไม่ ทำไมไม่เข้า ก็ฝนมันตกอ่ะ ก็หนูกลัวฟ้าร้องไม่ใช่เหรอ เออ กลัวฟ้าร้อง ได้ยินไหมว่าฟ้าร้อง กลัวไหม กลัว กลัวแล้วก็ต้องเข้าห้อง เข้าใจไหม ถ้าหนูกลัวหนูต้องเข้าห้อง เข้าใจไหม น่ะ เห็นไหม ลาเต้มันร้องหาแล้วน่ะ ลาเต้ร้องหาแล้ว เข้าห้องเนาะ มันหนาวเนาะ โอเคไหมลูก โอเคไหมคะ เออ โอเคไหมล่ะ อุ้ย ลมพัดมาเย็นจังเลย หนาวแล้ว หนาว เออ หนาว แม่ก็สั่นแล้วเนี่ย เออ หนาวอ่ะ แม่หนาวอ่ะ เข้าห้องเนาะ โอเคนะ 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 โอเคไหมลูก เออ ไปเข้าห้องกัน บ๊ายบาย บ๊ายบาย